ก็ฝาก กดแชร์กดติดตามยูทูบ ผมด้วย วันนี้ผมอุดหนุน อุดหนุน กระเป๋ารถเมล์สายเก้าสิบสี่ปอเบอร์สิบ นะครับก็ นะครับก็ฝาก อุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับและ วันนี้มีก็คือมี เบอร์เบอร์ เบอร์หกเบอร์เก้าเบอร์สิบ อุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ พรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ ในครั้งหน้า สวัสดีสวัสดีครับ